ความมาเสียเอาผักบุ้งมาซะ ไปงมไปหาบักหอยอีกแล้วบัดนี้ ก็แล้วเธอนั่นล่ะ มันว่าเสียเอาผักบุ้งดีๆเอาไม้มาเกาะเอาอยู่ในนี่นะ เอา <laughs> เมื่อตีนั่น เมื่อตี เอา เอาอีกบ่เพิ่นว่า
ต้องเก็บเอาด้วยล่ะ
ผักบุ้งน่ะ ถ้าสิลงเก็บเอา มันบ่ลึกบ่น้ำทางนี้ คือบ่เอาไม้เกาะเอาเฮ้ย โอ้เก็บผักบุ้งเพิ่นว่า ขาม ขามคล้องไปเพิ่น เก็บเอาผักบุ้ง อ่าเอาไปซอยให้ไก่ พี่แม่ทางพี่แม่บ่ได้ไอ้ลงลึกแม่ ไปซอยให้ไก่ตัวใช่ พี่แม่ โอ้ยสะออนหยาในน้ำนี่แม่ โอ้ยเป็นตะเกียวให้คุ้ยข้างนอกบ่มีเรือ ขี่เรือเกี่ยวเอาไปให้คุ้ยให้งัว ว้ายพี่เฮ้ยพี่ หอยเป็นดำๆอยู่ในต้นกล้วยนี่ หอยเป็นดำๆอยู่ในต้นกล้วยนี่ หอยหอยหอย ป๊าดใช่มาเบิ่งพี่ อยู่ในต้นกล้วยพี่ อ่ะ บักหอยบักหอยเอาบ่ล่ะคือสิเอาใหม่นี่ก่อน บ่กล้ามาหรอกผู้เดียวย่านพี่หลอก บักหอยบักหอยบักหอย แหล่งอาหารเป็ด
มาคือเก่า
พอกันหมองเก้าค่ะวะคุณน่ะบักหอย ดำคือมือ
ดำกี่มือ
บักหอยเด้อนั่นน่ะ
ไม่ใช่อะไรนะครับ
ดำคือมือเลยเนาะ สะออนเด้เป็นแต่เอาไปเลี้ยงขายเนาะ
โอ้ยผู้ใดมันบ่มีคนซื้อเลยดอก
สื่อคือเก่าหันแหล่โลละห้าสิบหกสิบเห็นบอกอยู่ในตลาดนั่น
หากินยากเลย ไปขายทางไหน แม่นแล้วในตลาดเขาขายเนาะลงมารับซื้อเบิ่งเบี้ยโลสามสิบบาทก็พอแล้ว
ของเก่าหมองเก่า
เอาแค่โลละสามสิบบาท
ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมก็คือบักหอยมันกองอยู่หมองนี่ล่ะ กองเอเล่อยู่นี่ล่ะ
มัน บ่น้ำไหลนี่แหละ
หมองน้ำไหล
ตอนนี้ก็จะบ่แม่นไอ้ เต็มถังเต็มแล้วบ่
อ๋อ เก็บ
พูดน่ะ เนาะ
อืม
มีแต่บ่หอยเลยนี่ พูดน่ะ
เอาสวิงเข้าไปไกลๆตัว
บ่เฮ็ดบากนี่มันแล้วเบิ่งเนี่ย
เออมึงเนี่ย มึงเนี่ยจะสะออนหอยแท้
เบิ่งพุ่นน่ะ
น้อยๆนี่บ่แม่นจอยเด้อ้วนขนาดเด้หอยน้อยๆนี่
พูดน่ะเอาอยู่บักหลายตัวนี่
แต่สะออนแท้เนาะ ไหนว่ามีทอเลี้ยงแท้เนาะฮึ
จะไปเลี้ยงมันเป็นหยัง ยกไอ้เอียงก็ใบตาลขึ้นสองใบก็ได้กินแล้วตัวนั้น
เลี้ยง เอานี้บ่เบิด
หากินง่ายให้อย่างนี้บ้านเฮา
เออ แต่ก็บ่ได้เอาไปกินเอาไปให้ สาวๆอยู่ในคอกนะ ให้เป็ด
ให้จับให้เป็ด จะเลียวบ่นี่
เอาเหยียบ
หืม
เอา
อืม
ไปเหยียบให้ให้เป็ด
เออบ่นั่นก็มี
สะออนหอยดิค่ะ
ควร ควร ตรงนี้กินเลย
อืม
ยังไม่หมด
เออ
บนเดียวกับพ่อแล้ว
สาวๆอิ่มแปร่
อืม สาวหญิงแป้เดี๋ยวก็มีแล้วกำลังกินดีอ่ะ
น้อยเท่านี้โปรตีนก็กินได้เด้ออย่าว่า
อืม
เอ้ย
ก็มีเพื่อนมาหาผู้เดียวก็ได้ตัว
หาผู้เดียวอยู่ถ้าทางมันถ้าทางดีก็กล้ามาอยู่ทางนี้
ไอ้สิไปเฮ็ดงาน อืม
แต่ทางบ่ดีแล้ว
ทาง จะคอยขี้ตัว
ขาบ่ค่อยถึงแล้วรถคันนี้มันจะสูงกว่าคันเก่า
เกี่ยวออกเรือไฟฟ้าให้ใช่ไหมวะ
<laughs> รถไฟฟ้า
ขามันจะได้ถึง
สูงตัวรถคันนี้มันสูงกว่ารถคันเก่าเฮาเด้ ที่เถาสีแดงนะมันต่ำกว่ากัน
อืม
ตัวนี้มันเหยียดขาสุดปลายตีนพอดีเนาะ พ่อเพื่อพ่อหลุมนี่ยังบ่ได้ก็ล่มเพะแล้วแหละว่างทิมเลยเด้อฉันนี่ค่ะ เมืองแน่พุ่นน่ะโอ้ย
คุณ
ตาสะออนปักหอย
ทีเดียวเลย
สองเทือนี่ เต็มถัง
อืมเปลี่ยนมัน
เทลงถัง
อืม
เกือบเต็มถัง เอ้ย อันนี้บ่เบิด
อ๋อนี่ซีรีส์ด้วยเอาวะ
เอามาใส่ เอ้ยมองเดียวนี้บ่เบิดเลยน้ำทางนี้ก็ล่องเริ่มสีแห้งแล้ว น้ำแถวนี้เริ่มแห้ง เต็มคลอง ฟังผุนก็เป็นหน้าปัง เอาเขาเจ้าเขาเลี้ยงวัวทางผุนก็มีตัวนี้ โอ้เขาเจ้าเลี้ยงหยังฟังกับผุน ล่มดีเว้ย นี่มาวิทแถวนี้ดอก
เอาเดียวเต็มตับเดียวนี่
อ่า
โอ้ยเล็ดเดียว
นี่เอาไปเทลงกับแป๊บเดียวกับเบิดนี่
อาปากบ่ออกเลย
นะ
ห้องบ่มีเสียงกับมัน
<laughs>
เสียงแหบ
แล้วมันก็บ่ห้องกินหัวอาหารเด้